สวัสดีค่ะพบกับช่อง Kristina Go on นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพามาดูรถไถนะคะรถไถคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะคะ นะคะ คูโบต้า รักแท็กเตอร์คูโบต้าต้องเบญจพลเปิดได้ L สามหกศูนย์ นะคะเพื่อนๆ จักเกียร์อ้วน
สี่เกียร์ตัว
สี่เกียร์เตะ สี่เกียร์เดินหน้าบ่ สี่เกียร์เดินหน้า
ห้าเกียร์เดินหน้าห้าเกียร์ถอยไป
สี่เกียร์เดินหน้า จักเกียร์ถอยหลัง สี่เกียร์ถอยหลังบ่ ฮะ
ฮะ
สี่เกียร์ถอยหลังบ่
โอ้ยก็ถอยหลังเกียร์เดียวนั่นละ
เกียร์เดียวเตะ
เกียร์เราเลยทั้งสี่ทั้งถอยหลังมันเป็นเกียร์ท็อป
เกียร์ท็อป รับประกันหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมง คูโบต้า
หลายคน
รุ่นนี้ก็รุ่นยอดนิยมนะคะคันเล็กๆ ไถยกล่องเข้าล่องมัน ล่อง อ้อยล่องอะไรเล็กๆล่องยูคาได้นะคะล่องเล็กๆคันเล็กๆก็พอดีถ้าคันใหญ่มันก็ใช้งานได้ไม่คล่อง คันเล็กๆพอดีไม่ต้องเอาใหญ่มาก เห็นไหมคะ รถไถนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยวก็จอดเฉยๆค่ะแต่รถไถนี่มีงานให้ทำทั้งปีนะคะ รถเกี่ยวข้าวมีงานให้ทำแค่หน้าเดียวเนาะ เพราะว่าแถวบ้านเราไม่มีนาปรังเหมือนภาคกลางเนาะ นี่ค่ะรถไถ อันนี้ก็คือท่อนมันนะคะมันสำปะหลังเตรียมไว้ไปปลูกเนาะเพราะว่าฝนตกลงแล้ว แช่ฮอร์โมนแช่ฮอร์โมนเป็นบ่เนี่ย
แก่ฮอร์โมน
อันนี้ ลำมันนะคะ
แต่ทุกอย่าง
ท่อนมันสำปะหลังเนาะพันธุ์อย่างเนี่ย เกษตร
เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์พันธุ์เกษตรศาสตร์นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะวิถีชีวิต
ให้ลูกดกว่าไปตัว
ของคนอีสานของเกษตรกรให้ลูกดกนะคะ ท่านเกษตรกรบอกว่าให้ลูกดกนะคะหัวมันใหญ่นะคะ
ไร่ละแปดตัน
ไร่ละแปดตัน <laughs> ให้ ให้ผลผลิตดกนะคะหัวใหญ่นะใหญ่ยาวนะคะ พันธุ์เกษตรนะคะพันธุ์นี้นี่ค่ะ
เอา ถ้าแค่ มันจะแตกราก
จะแตกราก
ให้ลูกดกวะที
จะแตกรากให้ลูกดกเนาะ
ถ้าไม่แค่
แช่ฮอร์โมนใช่ไหมถ้าไม่แช่
ถ้าแค่ฮอร์โมนจะ สิบถึงยี่สิบหัวหมดแล้ว
อืม แต่แช่น้ำฮอร์โมนเนี่ยหัวมันสิดกมันเถอะ
ดกแตกราก
อืมนี่ต้องแช่ฮอร์โมนก่อนนะคะ
ถ้าไม่แค่มีอยู่สี่ห้าหัวถ้าแค่ละสิบยี่สิบ
อืม
ออกไปตัว
ประมาณเนี้ยเนาะมัน เนี่ยค่ะวิถีวิถีชีวิตของเกษตรกรนะคะชาวไร่มันสำปะหลังเนาะกว่าจะได้หัวมันมาแต่ละหัวนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะสบายนะคะราคามันก็ไม่ใช่ว่าจะแพงนะคะลงทุนยังไม่คุ้มค่ากับการลงทุนนะคะแต่ก็ต้องปลูกนะคะเพราะว่า แถวบ้านไม่มีไม่ค่อยมีฝนเนาะปลูกไปถ้าถ้ามีฝนมาก็ได้กินนะคะ ไม่แพงนะคะตอนนี้แค่หนึ่งบาทหกสิบห้าเองนะคะ นี่ค่ะมันท่อนมันสำปะหลัง
ถือน้ำโลกนี่ละ
เตรียมปลูกนะ มันถึงน้ำดก
ที่เทียก็สองบาทห้าสิบสามบาทถูละ
มันถึงน้ำดกโควิดนี่เตี้ย
เออ
โอ้ยโควิดนี่ก็ได้เฮ็ดให้เกษตรกรบ่มีรายได้ขาดรายได้เลยคือกัน นี่คือ แช่น้ำฮอร์โมนนะคะเพื่อนๆทำให้หัวมันดกใหญ่ยาวนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ นะคะ แช่เสร็จแล้วก็จะใส่ในถุงปุ๋ยนู่นเนาะจะไปปลูกที่ไร่เนาะ นี่ค่ะเกษตรกรนะคะนี่เสี่ยอ้วนนะคะ เสี่ยอ้วนนะคะนี่เจ้าของรถไถค่ะนี่ค่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮอนฮอนฮอนค่ะเสี่ยอ้วนว่า นี่ค่ะจะ ก็จะสับเป็นท่อนๆก่อนนะคะ เสี่ยอ้วนบอกร้อนร้อนร้อนฮอนฮอนฮอนก็จะได้หัวมันว่ามันสบายไถก็ต้องเอารถไถไปยกล่องก่อนนะคะ ก็ไปปลูกนะคะแดดแดดก็ต้องปลูกนะคะ ฝนตกถึงจะได้ปลูกเนาะเพื่อนๆถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้ปลูกเนาะ นี่คือ เกษตรกรนะคะความลำบากไม่ใช่ว่าจะสบายนะคะการที่จะเป็นเกษตรกรนะคะแต่ว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะคนขยันไม่มีวันอดตายนะคะเพื่อนๆสู้ค่ะ เราเป็นลูกชาวนาเป็นเกษตรกรนะคะก็ต้องสู้นะคะ ค่ะ เป็นเกษตรกรเนาะ ปลูกทุกอย่างค่ะปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกข้าวนะคะ เพราะแถวนี้มันไม่มีแม่น้ำไหลผ่านเนาะ น้ำประปาอะไรก็ไม่ไม่มีรอฟ้ารอฝนอย่างเดียวใช่ไหมเสี่ยอ้วน
ใช้ธรรมชาติ
ต้องรอฝนอย่างเดียวเนาะ
รอฝน
อืมรอฝนอย่างเดียว มัน เนี่ย สู้แล้วว่ะ มันสิถือคอยกระสู้ก็อาศัยว่าเธอมันแพงช่วง
ย่ำกู้ เป็นอาชีพ ทำมาหากิน
อืม <coughs> สิถือสิแพงก็ต้องเฮ็ดมันเป็นอาชีพของเฮาเฮาต้องเฮ็ดบ่ ดีแล้วเจ้าจะเป็นเป็นรถไถเอง ถ้าจ้างเขาก็หลายบาทอยู่เด้อรถไถเนาะ เสียงเพิ่นยังมา รถไถเราก็มีไว้รับจ้างคือกันเนาะจ้ะเนาะไถของเราเองนำรับจ้างนำบ่อยู่บ่ซ้อดอกคนนี้เสี่ยอ้วนคนขยัน
จนอ้วน
อีแตนเราก็มีคันบักใหญ่
จนว่าอ้วนมาดิ
เสี่ยอ้วนจนอ้วน
<laughs> หากินจนอ้วน
หากินจนอ้วน
เนี่ยเราขายผัดกะเพรา
<laughs> เมียเล่าขายกับผัดกะเพราลงคลิปไปแล้ว อา <laughs> หารตามสั่ง
อาหารน้ำทรง
อาหารน้ำทรง โทรสั่งอย่างเดียวบ่มี โทรสั่งอย่างเดียวสมัยสมัยนี้โทรเบอร์โทรเฟซ
มันอาหารตามสั่งอาหารน้ำทรง
นี่ค่ะอาอาชีพเกษตรกรเนาะค่ะเนาะ แต่ขอให้เกษตรกรทุกท่านสู้ๆนะคะเนาะ ภาวนาให้ราคามันสำปะหลังอ้อย หรือว่าข้าวทุกอย่างนะคะ ที่เป็นของเกษตรกรราคาดีขึ้นดีขึ้นเพื่อพี่น้องจะได้อยู่ดีกินดีเนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้ขาดทุนในการลงทุนแต่ละอย่าง ลงทุนหลายบาทลงทุนลงแห้งลงแห้งเนาะค่ะเนาะ มันได้เสียอ้วนเสียอ้วนฟักตั้งมื้อเช้าท่านได้แล้วอยู่
เลี้ยวอยู่นี่ล่าแล้ว
<laughs> ลาแล้ว
นี่ห่มกับฮ้อน อากาศบ้านนอก
อากาศบ้านนอก พันละเมียเราบ่ได้มาฝากซอยพันละเมียเราขายอาหารตามสั่งอยู่บ้าน ขายอาหารตามทรงแล้วว่าบ่แม่นตามสั่งหรอกตามทรง นี่อยู่ในบ้านอหย่างเคอรี่เคอรี่วะน่ะ <laughs> ส่งเคอรี่ว่าซั่นติ
เศร้าขายก็บ่ได้เขาบ่มีข้าวกิน
<laughs>
เขาปิดแล้วเขาสิลงแดง
เขาปิดแล้ว ตลาดตลาดสดบ้านเฮายังเปิดอยู่บ่ บ่เปิดกะเซียวยังมาขายว่าติ
เขากันไป สี่ทุ่มฮอดตีสี่จับ หมู่ใหญ่
อ๋ออ๋อแสดงว่าทั่วประเทศ ระหว่างสี่ทุ่มฮอดตีสี่ห้ามห้ามออกนอกบ้าน
อืม
ต้องไปหลังตีสี่
ตรงไปหลังตีสี่
อืม
จับปรับสี่หมื่นบ่
พรกฉุกเฉินเนาะ ห้ามห้ามเขาออกกฎหมายมาแล้ว ต้องตีหาค่อยเปิดขายได้ตัวนี้
โอ้ยผมเดียว
อืม
ไปจะไม่ค่าก็ติจับแล้วมันไปก็ได้
อืมมันก็บ่คุ้มเนาะตำรวจสิจับจ้องแต่แม่ค้าแล้วเนาะ <laughs> แม่ค้ากับลูกค้าไปซื้อขายก่อนเวลาติ มันเป็นกฎหมายของเขาออกมาแล้ว ประกาศมาแล้ว นี่ล่ะค่ะ ความลำบากของเกษตรกรเนาะนี่ชาวไร่มันสำปะหลัง
อันนี้ถือว่าบ่ลำบากนั่งฟังได้ห่ม
นั่งฟักในห่มแล้วว่ะ
ตอนปลูกลำบากกว่านี้อีก
<laughs>
ตากแดด
ได้ลงอันนั้นบ่ขึ้นทะเบียนไว้บ่นี่ ประกันรายได้คือเพิ่นบ่นี่
บ่
เอาคือบ่ลง เขาคือประกาศเปลวๆเดียวได้เงินแล้วเงินพวกกันประกันนั่น
ก็ลงแต่เขาตัว
มันสำปะหลัง ฮะ
แต่เขาแม่นดิ
มันสำปะหลังก็ลงได้ตัวเธอ มันสำปะหลังปาล์มอ้อย เขาให้พืชหาชนิดไหม มันสำปะหลังต้องลงเด้ธกสไปขึ้นทะเบียนคือกันกับขึ้นทะเบียนเขาที่บ้านลงไผแรงเขาแม่นะเขาเอิ้นประกันนี่หยังรายได้หยังสำปะหลังหยัง
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
เบิ่งได้แม่ YouTube ก็เข้าไปเบิ่งได้แม่ มันมีข่าวสารหยังเบิ่งอันนั้นข่าวมันสำปะหลังประกันผู้หยังผู้ประกันหยัง รายได้มันสำปะหลังให้ประกันหยังเนี่ย พืชหาชนิดมีข้าวยางพาราอ้อยมันสำปะหลัง แล้วก็อิหยังอีกอันหนึงอ่ะข้าว ยางพาราปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังอ้อยเออนี่แหละนั่นแหละ ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะคะสู้ๆนะคะเนาะมันเป็นอาชีพของคนไทยเฮามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเนาะค่ะเนาะ เกษตรกร หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน มีอยู่เราถึงมีคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะเสี่ยอ้วนบ๊ายบายค่ะ <laughs>
บ๊ายบาย
ไปละเด้อบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายฝากมันกอตอละว่าบ่แล้วง่ายจ้างคนปลูกอีกเด้พี่น้องนั่นน่ะก็สิจ้างคนเสียหญ้าคันบ่เสียหญ้าก็ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบางคนก็เสียหญ้าเสียหญ้าเอาบ่เนี่ย
เสีย
เสียหญ้าเนาะ
เสียแล้วมันยังก็ฉีดยา
อืมเสียเสียหญ้ามันหน่อยๆก็เสียหญ้าละเสียหญ้าอีกเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆเด้โลละบาทกว่านี่ขาดทุนเด้ค่ะพี่น้องก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ราคาดีกว่านี้แหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเกษตรกรลงทุนไปก็บ่ได้อิหยังก็เฮ็ดไปเพราะว่ามันเป็นอาชีพก็ต้องเฮ็ดมีไร่มีนาก็ต้องเฮ็ดบ่อยากให้มันว่างเปล่าเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่ในช่อง Kristina Go on นะคะมีอยู่เราถึงมีคุณบ๊ายบายค่ะ